จะมีใบไม้บังนะครับ ผึ้งนี้รังรังไม่ค่อยใหญ่นะ หัวหัวน้ำหวานก็ยังไม่มีนะครับตัวนี้ ตรงหัวน้ำหวานยังไม่มี แต่จะมีตัวแบบว่า ตีปีกอยู่นะครับอยู่ในรังเนี่ยมันจะตีไม่รู้ทำอะไรนะ ตัวบินเข้าแล้วก็บินออกนะครับ เป็นการตีปีกนะครับ รังนี้ก็ ยังไม่มีหัวน้ำหวานนะครับตรงบนข้างบน บางรังนะครับถ้าเป็นผึ้งแบบนี้เข้าใกล้ ไม่ได้เลยนะ แต่ตัวแต่รังนี้มันชินกับคนนะครับมันอยู่ใกล้คนนะครับ นี่ ดูตรงหัวน้ำหัวน้ำหวานก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ที่เขาเก็บไว้ให้ แต่เห็นตรงที่ขาวๆนะครับ ตรงที่ขาวๆจะเป็น รังพวกรังไข่นะครับข้างล่างนะครับ ไม่กล้าเอาไม้ไปเขี่ยนะครับ ตอนนี้รังก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ แต่ก่อนนี่ประมาณเล็ก เล็กๆนะครับ สงสัยเขาออกลูกออกหลานมาแล้วเขาก็เริ่ม นะครับ เริ่มใหญ่รังเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่หัวน้ำหวานนะ ต้องอยู่ไกลๆนะครับ นี่ครับกำลัง บินเข้าบินออกก็มีนะครับ แต่สังเกตนะครับจะมีปีกมันตีอะไรตลอดนะครับ ตีปีกแป๊บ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 อยู่นะครับ นี่เดี๋ยวซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ อืมไม่ชัดแล้ว นี่นะครับก็ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ จะมีตัวตีปีกอยู่นะครับตลอดนะครับ เขาไม่รู้เขาตีปีกทำอะไรนะครับ แต่เขากลัวเขาตกลงมาก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ ก็ไปดูใกล้ๆนะครับ คือ ถ้าเราไม่ทำอะไรให้เขา สะเทือนนะครับเขาจะไม่สนใจเรานะ แต่ถ้าเราเข้าไปทำให้เขาสะเทือนนะครับเขาจะ เข้ามาทำร้ายเรานะ เรื่องถ่าย